สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพามาทำเมนูก๋วยจั๊บญวนนะครับทำได้ง่ายๆทำไม่ยากเลยนะครับ บอกเลยว่าเมนูนี้อร่อยมากๆนะครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกัน วัตถุดิบของเราในวันนี้ก็จะเป็นเส้นก๋วยจั๊บญวนนะครับ ก็ใช้อยู่ที่2ห่อนะครับ ตามด้วย3เกลอนะครับ ก็มีพริกไทยกระเทียมแล้วก็รากผักชีนะครับตำให้ละเอียดครับ ตามด้วยหมูยอนะครับ หมูยอก็ใช้อยู่ที่1แท่งนะครับ ก็หั่นเป็นบางๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ยาวๆแบบนี้นะครับ ตามด้วยหมูสับนะครับ หมูสับเดี๋ยวเราก็จะนำมาปรุงรสชาติ แล้วก็ปั้นเป็นก้อนตอนที่เรา ทำนะครับ ตามด้วยหอมเจียวนะครับ หอมเจียวก็จะใช้ไว้โรยหน้านะครับ ก็จะซื้อหรือว่าทำเองก็สามารถทำได้เลยนะครับ ตามด้วยผักชีแล้วก็ต้นหอมซอยครับ สุดท้ายก็จะเป็นกระดูกเล้งนะครับ เพื่อที่จะทำน้ำซุปให้น้ำซุปเราหอมเข้มข้นนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก็ใช้3เกลอนะครับ 1ช้อน ตามด้วยผงปรุงรสนะครับ แล้วก็ซอสปรุงรส จากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันนะครับ หมูของเราจะได้มีรสชาติ แล้วก็หอมแล้วก็ไม่คาวนะครับ แล้วก็ปรุงรสชาติไว้เลยนะครับ เมื่อปรุงได้ที่แล้วเราก็พักหมูไว้ก่อนครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปตั้งหม้อกันเลยครับ ตั้งหม้อน้ำเริ่มร้อนแล้วนะครับ ก็ใส่กระดูกเล้งของเราลงไปได้เลยนะครับ ตามด้วย หมูสับนะครับ ที่เราปรุงรสชาติไว้แล้วก็ใช้ช้อนปั้นเป็นก้อนแบบนี้นะครับ ให้เป็นชิ้นพอดีคำนะครับ ก็ใส่ลงไปได้เลย หรือว่าใครจะใช้มือก็ตามสะดวกได้เลยนะครับ เมื่อเราใส่หมูจนหมดแล้วน้ำก็จะเริ่มร้อนเดือดขึ้นมาแล้วนะครับ หมูของเราก็จะเริ่มคายฟองมาแบบนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆตักเอาฟองแบบนี้ออกนะครับ น้ำซุปเราจะได้ใสนะครับ ฟองก็เกิดมาจาก ตัวของหมูนะครับ มันคายออกมาแบบนี้นะครับ เราก็ต้องตักออกนะ น้ำซุปของเราจะได้ใสนะครับ เมื่อเราตักฟองจนออกหมดแล้วนะครับ เราก็รอให้น้ำเดือดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกันครับ น้ำก็เริ่มเดือดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ใส่3เกลือลงไป ซุปก้อนรสหมูครับ1ก้อน ตามด้วยซีอิ๊วขาว3ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายอีก1ช้อนโต๊ะครับ ระหว่างที่เรารอน้ำเดือดนะครับ ก็อาจจะมีฟองขึ้นมาอีกเล็กน้อย เราก็ตักออกเหมือนรอบที่เราตักฟองออกนะครับ แล้วก็เลือกเอาตรงที่ ฟองมันขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็ใช้ไฟอ่อนค่อนไปทางกลางนะครับ ทิ้งไว้30นาที นี่นะครับ น้ำซุปของเราก็ทิ้งไว้30นาทีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จากนั้นเราก็จะใช้เส้นก๋วยจั๊บมาต้มกันต่อนะครับ ก็เปิดไฟเลยนะครับ ระดับไฟแรงเลยนะครับ ให้น้ำเดือดขึ้นมาเลย ก็นำเส้นก๋วยจั๊บลงไปต้มได้เลยครับ ตามด้วยหมูยอครับ เราจะใช้เวลาต้มเส้นอยู่ที่ 15 นาทีนะครับ ระหว่างที่เราต้มนะครับ เราจะใช้ตาหลิ่วค่อยๆเขี่ยเส้น ไว้ตลอดนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ตัวเส้นก๋วยจั๊บของเราจับตัวกันเป็นก้อนนะครับ เมื่อเราทิ้งครบไว้ 15 นาทีแล้วก็ เส้นก็สุกพอดีนะครับ ก็สามารถทานได้แล้วนะครับ ระหว่างที่รอเวลาเส้นสุกนะครับ ใน 15 นาทีแล้วก็ พักหม้อบ้าง แล้วก็เดินมาดูบ้าง พักหม้อบ้าง แล้วก็เดินมาดูบ้าง ทัพพีของเราก็ไม่ต้องคนมันตลอดนะครับ ก็ค่อยๆเดินมาดูแล้วก็มาเขี่ยเขาบ้างนะครับ ก็ครบ 15 นาทีแล้วนะครับ เส้นของเราก็สุกได้ที่แล้วนะครับ บอกเลยว่ากลิ่นหอมมากๆนะครับ แล้วก็กระดูกของเราก็นุ่มได้ที่หอมน้ำซุปที่ออกมาจากกระดูกมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปจัดเสิร์ฟกันครับ ก็ ตักทานได้ตามสไตล์เพื่อนๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะมาจัดเสิร์ฟให้เพื่อนๆดูเพื่อความสวยงามนะครับ นี่นะครับนำเส้นลงไปนะครับ ราดด้วยน้ำซุปครับ ใส่น้ำลงไปเรียบร้อยก็ตามด้วยหมูยอครับ หมูยอเสร็จแล้วก็ตามด้วยหมูก้อนที่เราปั้นไว้นะครับ ตามด้วยหอมเจียวนะครับ หอมเจียวนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับเมนูก๋วยจั๊บญวนของเรานะครับ โรยด้วยผักซอยนะครับ ก็จะเป็นผักชีแล้วก็ต้นหอม แล้วก็ตามด้วยแคบหมูนะครับ ถ้าใครมีก็ลองเอามาทานคู่กันได้ครับ จากนั้นเราก็ปรุงรสชาติตามความชอบของเพื่อนๆเลยนะครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับเมนูก๋วยจั๊บญวนของเราในวันนี้ ถ้าหากเพื่อนๆมีโอกาสอยากลองทำก็ลองนำไปทำตามกันดูได้นะครับ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ และเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ